ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota CAMRY เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota CAMRY นะคะ เป็นยางมิชลินรุ่น Primacy สาม ST นะคะ เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบยางแบรนด์ไทยนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนน เป็นยางไซส์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ แก้มยางมีกาดให้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Toyota CAMRY ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางมิชลินรุ่น Primacy สาม ST นะคะ ไซส์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางแบรนด์ไทยดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะ ทางร้านก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota CAMRY มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ